ครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ ชั้นป .2 นะครับ สำหรับ คุณครูวันลบวงศรีนะครับ จะมาสอนก็ในป .2 ต่อเนื่องกันนะครับ สำหรับหนังสือที่ใช้ก็ยังคงเป็นนะครับ PW Inter Primary Grammar 2 นะครับ Unit 2 นะครับ They are women นะครับ They are women จากหนังสือนะครับ PW Inter Primary Grammar 2 นะครับ โดยคุณครูวันลบวงศิรินะครับ ครับ สำหรับในหน้า 11 นะครับ ในหน้า 11 มาดู exercise นะครับ ก็บอกว่า write the correct words นะครับ คำสั่งก็คือเขาบอกว่าให้เขียนคำต่อไปนี้ให้ถูกต้อง นะครับ เขาจะมีคำมาให้ flies นะครับ flies นะครับ dolls นะครับ dolls feet feet dresses dresses นะครับ ทีนี้มาดู singular กับ plural นะครับ ยังไม่ลืมนะครับ singular ก็คือสิ่งเดียว เอกพจน์นะครับ plural ก็คือหลายสิ่งนะครับพหูพจน์ อันนี้ก็โดยการเติม s นะครับ sister นะครับ sisters นะครับ เติม s sisters นะครับ toys นะครับ toys toys นะครับ โดยการเติม s นะครับ dolls นะครับ dolls นะครับ เป็น dolls นะครับ dolls นะครับ ใช้ตัวนี้เติมครับ ข้อ 1 ตอบ dolls นะครับ ยังอยู่ที่หน้า 11 นะครับ singular กับ plural นี่โดยการเติม es นะครับ โดยการเติม es นะครับ watch นะครับ watch นะครับ ก็เป็น watches นะครับ watches คำต่อไป box นะครับ box นะครับ เป็น boxes boxes นะครับ เติม es ครับ เติม es dress นะครับ dress dresses dresses นะลงท้ายด้วย s นะครับ เติม es ยังอยู่ที่หน้า 11 นะครับ ต่อไปก็บอกว่า change y to i and plus es นะครับ คำนามเอกพจน์นะครับที่ลงท้ายด้วย y นะครับเขาบอกว่าให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะครับ การทำพหูพจน์มันจะมีหลายรูปแบบนะครับ เติม s เติม es สำหรับในหมวดนี้จะกล่าวถึงเปลี่ยน y เป็น i และเติม es นะครับดูตัวอย่าง baby นะครับ baby เด็กคนเดียวนะครับ babies นะครับ babies นะครับ เปลี่ยนจาก y นะครับเป็น i แล้วเติม es นะครับดูคำต่อไป Teddy Teddy นะครับ เปลี่ยนนะครับ Teddies Teddies นะครับ เปลี่ยนจาก y เป็น i นะครับ แล้วเติม es คำต่อไป fly fly นะครับ เอาเปลี่ยนจาก y นะครับเป็น i แล้วเติม es ก็เป็น flies นะครับ flies นะครับสำหรับในกฎต่อไปนะครับ <coughs> ในกฎต่อไปก็บอกว่า change F นะครับ to V and pass es นะครับ ให้เปลี่ยนจาก F นะครับ หรือ fe เป็น V นะครับ แล้วเติม es นะครับ leaf leaf leaves leaves นะครับ ดูครับ จาก F นะครับ เปลี่ยนจาก F เป็น V นะครับ แล้วเติม es นะครับ นี่คือใบไม้นะครับ ใบไม้หนึ่งใบ ใบไม้หลายใบนะครับ ใบไม้หลายใบ ต่อไปนะครับ knife knife knives knives นะครับ อันนี้คือมีดนะครับ มีดหนึ่งเล่มนะครับ ลงท้ายด้วย fe นะครับ หรือ f นะครับ เปลี่ยนเป็น v นะครับ แล้วเติม es นะครับ knife นะครับดูคำต่อไป ทีนี้มาดูนะ irregular นะครับ irregular ก็คือคำแปลกๆนะครับ mouse นะครับ mouse นะครับ เป็น mice นะครับ mice นะครับสังเกตครับ mouse หนูหนึ่งตัวนะครับ mice นะครับ เป็นหนูหลายตัวนะครับ หนูนะครับคำว่า mouse นะครับ แปลว่าหนูคำว่า rat ก็แปลว่าหนูเหมือนกันนะครับ mice นะครับ หนูหลายตัวคำต่อไป man นะครับ man เป็น men men นะครับ เป็น a เป็น e นะครับ man คนผู้ชายหนึ่งคนครับหนึ่งคน men นะครับ men คนผู้ชายหลายคนคำต่อไปครับ foot foot เป็น feet นะครับ เป็น feet นะครับ อันนี้เท้าหนึ่งข้างนะครับ feet นะครับ คือเท้าหลายข้างนะครับ ทีนี้นักเรียนมาดูที่หน้า 12 นะครับ หน้า 12 นะครับ Exercise A นะครับ ก็บอกว่า circle the correct plural forms นะครับ เขาให้วงกลมคำที่เป็นพหูพจน์นะครับ อันนี้คือ singular ในคำที่ให้มานะครับ เอกพจน์ plural นะครับ plural ให้เราเลือกว่าข้อไหนถูก ข้อ 1 box นะครับ box เป็นไรครับ ลงท้ายด้วย x นะครับ เติม es เป็น boxes นะครับ boxes นะคำนี้ไม่ได้นะครับ คำนี้ต้องใช้เติม s กับคำทั่วไปนะครับ ต่อไปข้อ 2 leaf leaf นะเป็น f เป็น v แล้วเติม es leaves นะครับ leaves นะครับ เป็นข้อนี้นะครับ ต่อไปข้อ 3 นะครับ baby baby เป็นอะไรครับ babies นะครับ babies นะครับ ลงท้ายด้วย y เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es babies นะครับ ต่อไปข้อ 4 watch นะครับ watch นะครับ เติมอะไรครับ es นะครับ ลงท้ายด้วย ch เติม es เป็น watches watches นะครับ ต่อไปข้อ 5 foot foot นะครับ เท้านะครับหนึ่งข้าง เท้าหลายข้างใช้อะไรครับ feet นะครับ ใช้ feet นะครับ ใช้คำนี้นะครับ ต่อไปครับหน้า 12 นะครับ ยังอยู่ที่หน้า 12 นะครับ exercise B ก็บอกว่า match the pictures to the correct plural endings นะครับ เขาให้จับรูปภาพนะครับ กับคำที่ลงท้ายด้วย plural นะครับ plural ก็คือพหูพจน์หลายสิ่งหลายอย่างนะครับดูคำแรกเด็กสองคนก็คือ baby นะครับ baby b a b y นะครับมันจะเป็น change y to i and plus es นะครับ ก็เป็น babies นะครับ babies นะครับ เปลี่ยนจาก y เป็น i นะครับ แล้วก็เติม es คำต่อไปอันนี้บวกด้วย s เลยครับนะครับคำว่า cat นะครับ cat c a t cat ที่แปลว่าแมวนะครับ ก็เป็น cats นะครับ cats นะครับ แมวหลายตัวคำต่อไปครับ ใบไม้ ใบไม้ กฎเขาว่ายังไงเอ่ยนะครับ เปลี่ยนเป็นพหูพจน์นะครับ Change F นะครับ to V นะครับ and pass EF นะครับ ที่ก็ให้มาอันนี้คือ leaf ใบไม้หนึ่งใบนะครับ หลายใบก็คือ leaves นะครับ leaves นะครับ เปลี่ยนเป็น F L E A F นะครับ เป็น F เป็น V และเติม ES นะครับ leaves นะครับคำต่อไปครับคำนี้นะครับต้อง pass es นะครับ watch นะครับ watch นาฬิกาหนึ่งเรือนนะครับ watches นะครับ watches เติมด้วย es เป็นนาฬิกาหลายเรือน ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จบก็จบกันเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดี